อิงจาก การเมืองมากไปนะแอปทางรัฐผมว่าโอเคนะสำหรับกับคนใช้งานนะ แอปทางรัฐนี่โหลดไปติดตั้งตอนนี้ก็คือ ลงทะเบียน เอาโหลดมาติดตั้งอีกหนึ่งครั้งนะหลังจากถอนการติดตั้งไปแล้วนะ ก็รอลงทะเบียนรับ 10,000 บาทนะไม่รู้จะได้เปล่า แต่ในที่นี้คือวันนี้คือแอปทางรัฐก็คือสำหรับเพื่อนช่างนะเพื่อนช่าง ในแอปทางรัฐมันจะมีอยู่ ให้ดู หลายอย่างเลยนะเนี่ย คร่าวๆในเมนูนี้ แต่ที่ โดนใจก็คือ งานสายช่าง ที่มีลายเส้นแล้วนะคือสำหรับคนที่สอบ ตาม กรมแรงงานอะไรต่างๆนะ นี่มันจะมี เรามาเข้าการงานการอาชีพนะ มันจะมีบอกเลยนะว่า เรา ไป อบรมไหนมาบ้าง จบที่ไหนมาประมาณนั้นนะเรากดเข้าไปเลยหนึ่งนี่แล้วก็ ในแถบ เครื่องมือเมนูมันก็อยู่ประมาณนี้นะ เราก็เลื่อนมาที่นี่ ช่างฝีมือ ตรงนี้นะ เราก็ลอง กดเข้าไปเลย พอกดเข้าไปก็จะ นี่เจอผมจะมีอยู่สองอันนะช่าง แอร์กับช่างไฟนะแต่ช่างไฟผมยังไม่ได้ไปต่ออายุเลยหมดอายุมา2 ปีแล้วแหละ ช่างแอร์ก็ปีหน้าครับผมก็หน้าตาประมาณนี้ครับผม หนังสือรับรองความรู้สามารถ ก็คือมันก็นั่นแหละก็คือ ลายเซ็นเราแหละ ลายเซ็นวิชาชีพช่างเรา แล้วก็สมุดประจำตัว สมุดประจำตัวแล้วก็มันก็จะบอกว่าจบจากอะไรมาผมก็อันนี้ผมจบแค่ช่างยนต์นะ จบมาปี 40 แล้วก็มันจะมีบอกหมดเลยนะว่าเราอบรมอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นอบรมโซลาร์เซลล์มา30 ชั่วโมง กับเรื่อยๆไปประมาณนี้ครับผมแล้วก็ช่างไฟก็60 ชั่วโมง เมื่อปี 52 ส่วน ไป training ค่ายแอร์ต่างๆก็มี ขึ้นให้เห็นหมดเลยนะแต่ผมว่า ก็ work นะ ถ้าเราไม่ไปอ้างเองการเมืองมากไปนะ <laughs> แอปทางรัฐก็ น่าจะดีเลยแหละ ก็ลองโหลดมาดูกันนะผมก็ ในส่วนของเมนูก็มีประมาณนี้แหละครับผมแต่มันก็มีครอบคลุมเยอะนะไม่ว่าทะเบียนรถใบสั่งจราจรพวกอะไรเนี่ยมีเยอะเลยแหละครับผม